โอเคครับกลับมาเปิดมิชชั่นที่13ของ DMC Devil May Cry นะฮะเปิดโอเคเช็คเช็คก็มิชชั่นนี้ตาลายแน่นอนนะฮะก็อาวุธใหม่ผมรู้สึกว่าจะยังไม่ได้อัพอะไรทีก็จะอัพสองสกิลนี้ซึ่ง จะได้ใช้โชว์เก่าในมิชชั่นนี้เนาะแล้วก็ช็อปคงคงคงไม่ซื้อคงคงไม่มีโอกาสจะได้ซื้ออะไรแล้วมั้งจนจบเกมเนี่ยก็โอเคแค่นี้แหละพอละเริ่มได้ คือมอไม่ใช่ละอว่าเจนี่ก็ยังไม่ใช่เบิดคือมุกอย่างนี้จริงๆเราไม่เคยอยากจะเล่นหรอกครับเดี๋ยวมุกมันจะติดเรทนะฮะ มันดัสซิมลีจิตฮะฮะที่กลั่มม i อกเลัมฉรเนฟคุณตวกตนเป็นการแลกเปลี่ยนของมันดัสนั่นเองนะฮะ r e า t i n g เป็นเอ Nothing was less than I thought. He knows my name, but that's it. Not that I'm your brother nor that I'm Nephilim. She must have been strong to hold out. Mandas But we can't save her. What do you mean? you can't seriously think that I would trade your life for hers. No, I'm not saying. Apart from the fact that you're my brother, you're the key no, to this. I'm not money. saying we trade me for her. I'm saying we offer another trade. Captain Mundus' mistress, Lilith. Why would Mundus care about one of his whores? Because she carries his child. Oh. What? How can you know this? When I was at the tower, I met a demon named Phineas. He told me. I, I've heard that name This is amazing We have access to Mundus's unborn child This is exactly what we need to get him out of his lair. No, we use this to save cat Dante that's madness You would risk the future of mankind for a girl cat put herself through hell to protect us We'll find another way to get Mundus Dante Let's <coughs> I am not banning her. I can see that. Okay. We'll do it your way, brother. Martin, is all the downtown for high society. Back. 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 rich kids, bankers—that kind of thing. Demonic substances flow freely. She hooks the pathetic weasels on the stuff, turning them into soulless demon collaborators. Whoa! She'll be there tonight. You're not coming in. You're not on the list. Mm -hmm. ทักษะเยี่ยมจริงๆใครเอกของเรา้เอ็มเนอะนี่ฮะอย่างได้บอกตอนต้นคลิปครับมีตาลายแน่นอนมิชชั่นนี้ เข้าลิมโบแล้วเร็วไหมฮะจัดเลยเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมไม่มีบีจีเอ็มทำไม พยงยงป่ปุ๊บปุ๊บด่านนี้เป็นเป็นด่านที่เล่นในระดับความยากสูงสูงมันจะมันนล้วไม่ชช่ที่แล้วนั่นแหละไอ้เรื่องความเยอะเนี่ยคือเยอะด้วยแล้วโจมตีรุนแรงมากด้วยนะฮะจะเป็นลายี่ลำบากมากจริง แต่เราก็เล่นกันแค่ normal เนี่ยอะไรปมานมามาแคสเนี่ยกลัวกลัวแพ็กไงนั่นคือเหตุผลจริงๆที่เล่นที่แคส normal มาจะถึงมิชชันที่13คือกลัวแพ็กนั่นแหละครับปึ๊บลบลบได้เว้ยเกมที่ไม่มีบล็อกนะไม่ไม่เคยมีเลย <c oughs> แต่ถ้าถามว่าอะไรเป็นโล่ที่ดีสุด <c oughs> ผมว่าไอ้นี่แหละ อืมมันใช้เป็นโลได้จริงๆนะไงล่ะคอมโบใหม่ฉันโอ๊ะไม่เห็นอะอเนี่ยมันทักทีเป็น,นยางไงฮะปีไอวิชนี่ก่อนดีกว่าไว เก่งเหลือเกินแสงสีด่านนี้เขาค่ะจะเป็นปัญหาสำหรับการมองด้วยนะครับแต่ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตร้ะลงมาไฟอ่ะผมไหมครับ We have Tôi dậy mà leo. Húp. Để can happy con. Mày thử nghĩ mà. Lốc. Để can happy đây là mừng bên lai to อ้วนชุดเดียวไม่เสร็จก็เต็มลบละเยี่ยมฮุ้ยลูกพี่มาลูกพี่มาจัดการลูกพี่ก่อน พี่ชุบปุ๊บเนี่ยไอนี่ใช่ดีเกินคาดนะท่าเจ๋งด้วยสังเกตเสียงโหนะถ้าถ้าถ,ถ้าเราชนะมันจะโหด้วยนะแต่ถ้าเราโดนโจมตีมันจะเฮนะ ตรงนี้ขอค้นของก่อนนี่ไงแล้วก็รู้สึกว่าข้างหลังก็จะมีเหมือนกันนะฮะใช่เลยก็มิชชั่นนี้ก็จะตาลายด้วยแล้วก็ของมั่วด้วย เป็นมิชชั่นที่สังสงีสิงให้ตายเธอที่รักสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมนี้ดูแปลกก็คือตู้เกมอะคือคือตู้เกมมีอยู่ทุกที่มีอยู่ทุกด,าด,ด่านจริงๆแล้วดานนุ่นจะไปยังไงล้วเนี่ย อ๋อโอเคนี่ฮะตอนนั้นก็จะมีคีย์ที่จะต้องใช้เปิดประตูเมื่อกี้อยู่อะครับเนี่ยคือ,อยิงต้องเดินไปตรงนี้ก่อนนี่ฮะตู้เกมเนี่ยมีอยู่ทุกที่เลยฮะในผับยังมีฮะคิดดูดิเป็นอะไรที่เฟลมากแล้วข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ต้องตกเหวอ,อีกเพราะว่าสเตปสเตปกันเอา้า เอ้ยไม่ใช่เหรอเวนกำอ่ะรอบนีไ้ไม่ตกละเยี่ยมเยี่ยมยังว่าเจ็บเจ็บแล้วจำคือคนเนะเจ็บแล้วทนคือคนแข็งแรงเดบิวท์เฮาส์ทัลลิน get gouge myself. little die. to out both that your you of brains Fail, and and yours I bitch นี่ฮะสำหรับทางที่เป็นแบบนี้นะฮะให้เดินไปโดยใช้เดวิลนะส่วนตรงนี้ก็ให้ใช้แองเจลนี่แบบนี้สลับสีกับอากาศก,ก็จะผ่านไปได้ไม่ยากคนระับผมเหมือนได้ยินใครหอนนี่ฮะผมเลยเดินมาตรงนี้เยี่ยมเรียบร้อย นี่ะจะแสดงตัวอย่างที่ไม่ดีครับคือถ้าว่าเราเดินผิดสีจะเป็นอย่างเงี้ยคือเราจะแทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าใครยังสเต็ปกดไม่ดีพอก็กระโดดก็ได้เยี่ยม นี่ฮะแล้วการเล่นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับคือเราจะต้องโจมเราจะต้องจัดการกับพวกมอนสเตอร์ให้หมดนะฮะแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะต้องคอยเปลี่ยนสีตามตามแถบไปด้วยหรือว่าจะกระโดดหลบก,ก็ได้ฮะถ้าถ้าถ้าคิดว่าสามารถพอซึ่งสง่วนตัวแล้วผมผมผมชอบแบบนี้มากกว่าชอบเปลี่ยนสีตามตามแถบของมันมากกว่าเพราะว่าค่อนข้างจะสะดวกกว่ากันเยอะเฉยต่อย เป็นในกาลวันนี้ก็ชวนให้เล่น t e t r i สไม่น้อยเหมือนกันนะสหรับดาน่ที่2นี้นะฮะเขาจะมีเวลาให้30วินาทีัเล่นเหมือนกับด่านที่แล้ว เวลามีจำกัดฮะจัดไวเลยซึบปุ๊บระเบิดไม่โดนเวนเนี่ยมันก็จะง่ายๆอย่างเงี้ยเลยฮะเบ,บสิคเลยฮะ ตรงนี้มันจะแบ่งมันสองทาง,งรู้สึกว่าต้องมีทางหนึ่งอะไปเอาไปเอาของได้เอะทางไหนแล้วอ่ะเนี่ยดูหน้าหลอนๆลอ,องลิลิทไว้ฮะเป็นไฟดิสโกโฮ้ฮะแย่จริง เด็กๆที่ดีอายุยังไม่ถึง18ปีปย่ีเพิ่งเข้าภับนะจ๊ะตัวนู้ก็<ม>จะมีพลังให้เก็บซึ่งผมยังจินตนาการไม่ได้ว่าจะไปเก็บยังไงก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันวอนเรอวอนเรอนี่ไม่ตายด้วยโอเคเรียบร้อย มาเรื่องถึงชินเลยทีเดียวไปเร็วๆเลยดีกว่าลอยไปเงี้ยระหว่างทางเมื่อกี้น่าจะมีของนะแต่ผมผมอาจจะหาไม่เจอด่านด่านนี้ก็ก็อะไรล่ะก็ก็ก็ส่วนแหละแค่มอนมอนจะเก่งขึ้น นี่ฮะแล้วก็เล่นเล่นคล้ายๆเดิมอะเปลี่ยนสีตามซึบอุ้ยนี่ครับหรือว่าจะใช้ท่านี้ก็ได้ท่าลันช์นะ่ะเพราะว่าความจริงแล้วถ้าเราใช้ลันช์มันก็จะเป็นการลอยขึ้นไปบรรยากาศอยู่แล้วไงได้เดมอนอีเวละสวย เมื่อได้ดีมอนอีเวนนะฮะก็เป็นสกิลที่อัพตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือจะทำให้พลังโจมตีสูงขึ้นไม่ใช่เท่ากับอาวุธประเภทเดวิลคนนั้นนะฮะคือต่อให้ใช้ดาบธรรมดาเลยบิเลียนเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ดีโอเคต่อยแล้วไปต่อดีกว่าหลงเริ่มมืดแขนขาเริ่มเย็นนี่ะแขนขาเริ่มเย็นแล้วก็จะมีลอโซ่ยตรงนี้ ฉันเห็นทางสว่างสว่างจริงๆนะสว่างเป็นไฟผับเลยอ่าีนี่ฮมันจะชวนให้หลอนๆนิดนึงเวลาเจอลูกหมาแบบนี้นะในฉางมืดๆแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าอัพ รับปืนมาเพื่อการนี้แหละเนาะโคตรเสีงอะมีอะไรมีอะไรสวยๆกว่านี้มาเล่นให้ดูดูฮะดูฮะสาดกระเซ็นอะใครเด็กงานความสะใจแนะนำฉากนี้เลยนี่นแล้วหลังจากนี้ก็จะจะจะ,จะ,จะตาลายน้อยลงละผมผมคิดบ้านผมคิดว่างาั้นนะ ฮยหูหกไปทางือนไม่มีของเสมอเชื่อผมสิไม่มีวะหรือว่ามีลองไต่ดูคือพอเห็นเป็นลูกศรปุ่มเพผมจะเข้าใจว่าจะจะมีจะมีด่านให้เล่นนะฮะอย่างนเนี้ยไม่ไม่ค่อยวางใจละเดี๋ยว อ้ยเวรกรรมลืมเปิดประตูตอนแรกจะข้ามไปอีกทำไมเนี่ยข้ามไปแล้วก็ไม่เปิดช่างมันเดี๋ยวค่อยตามมาเก็บนอกอเพราะ,ะผมแต่ว่าไปผมก็ไม่ได้เก็บประตูมาหลายด่านแล้วคือไปไปเปิดประตูแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้าแค่นั้นเอง ไอยให้ไวเลยอุ้ยโชว์ริวเคนมุกนี้ถือว่าเล่นได้เขาเขาเกมคลายเดียวกันเนาะคือจริงๆแล้วเกมของแคปคอมนี่ไม่ใช่แค่ดันเต้หรือว่าริวนะที่โชว์ริวเคนได้อะล,ล,ล,อล็อกแมนก็ใช้โชว์ริวเคนได้นะ เป,เป็นเป็นเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่รู้ครับวสวัสดีเราเจอกันอีกแล้วโคตรเกลียดไอตัวนี้เกลียดเกลียดมันที่สุดเลย มันมันเป็นมอนเตอร์ที่เกะบจังหวะการเคาน์เตอร์แท็กได้ได้เก่งมากนะฮะแ,แล้วยังหายตัวได้ด้วยซึ่งจะมีตัวที่คล้ายๆกันแต่ว่าจะเ p พีน้อยกว่าเป็นหน้ากาก,ากสีขาวนะไอ้ดหน้ากากสีแดงนี้จะอารมณ์ประมาณหัวหน้าของพวกหน้ากากสีขาวไอซึ่งไอ้ตัวหน้ากากสีขาวเนี่ยถ้าเล่นในระดะบความยากที่สูงขึ้นเราจะเจอเขาได้ในาดานที่2เลย สโลการสู้กับพี่หน้าก,กากแดงนี้ในเกมเราจะต้องสู้ทั้งหมด3ครั้งนะครับอ้อยเปลี่ยนสีสิว่าเออดีเหมือนเหมือนพลาดลอดโซไป2ตัวหรือไงนี่แหละเออใช่มันครับใครครับขาว่ายังเก็บไม่ครบอืมแต่ก็ยังไม่หมดตุกตุเกมอีกละ อ้าวหวัดดีเงือบฟลุกเนี่ยโหดโหดจัดเลยฮะฟุกเจอสีเข็ดดอด้วยสุดยอดจริงๆ มสงสัยตรงนั้นจังเลยจะกลับไปได้ไหมเนี่ยอุ๊ยอืมความสงสัยนำภพยมาช่างมันเนอะ ลิลิตนี่ก็ท่องอย่างเลยเบื่อแล้วเนี่ยนี่ฮะเรามาถึงตำหนักแล้วตำหนักของแม่นางลิลิต ตรงจุดนี้เราจะได้เจอกับมอนสเตอร์ใหม่2ตัวซึ่งเป็นอะไรที่เราใจมากเลยตัวแรกครับจะขอแนะนำให้รู้จักเขามีชื่อว่า Ghost Rage ผมพูดตอนชื่อมันขึ้นมาดีสุดยอดเลยวิธีการจัดการในกรณีเข้ามาคนเดียวแบบนี้ฮะนี่ครับันหนึ่งขอบ้านใหญ่หน่อยดีกว่าเฮ้ยพลาดโเวรละ เอาอันเล็กไปล็อกก่อนขอชาร์จอันใหญ่แป๊บนึงโอเคแล้วก็เงี้ยฮะเป็นอะไรที่ได้ผลที่สุดแล้วแต่ว่าคอมโบอาจจะไม่ขึ้นนะเพราะว่าเป็นศัตรูตัวเดียวยาแม้แต่ตะคิด ยี่ยมตายง่ายกว่าที่คิดนะตัวที่สองก็คือบลัดบลัดเรสนะได้จากสีตัวไม่ยากไม่ยากแต่ตัวนี้ HP ของมันจะจะสูงกว่าตัวที่แล้วแต่ก็ไม่เปปัญหาเพราะว่าการจากกัดการมันก็ต้องใช้อาวุธที่มีพลังโจมตีสูงกว่าอยู่แล้วครับนี่ฮะกจัดการได้เร็วมาก ส่วนรอบปุท้ายก็จะต้องโดนมันสองสีลุมแล้วก็จะต้องคิดนิดนึงว่าจะจัดการสีไหนก่อนแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่เก็บสะสมพลังมาเยอะฮะแล้วก็เริ่มขี้เกียจคิดในตอนจบของของด่านแล้วก็เลยขอเล่นแบบนี้ดีกว่าเฮ้ยโอเค จบได้เทมากนะสำหรับ,บ dmc ด้วยไม่ใครแม่นที่13นะครับอัดมานี่ก็แรกๆก็มีวันๆอยู่เหมือนกันว่าลืมปัดอัดลืมเปิดไหมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ <laughs> ก็โอเคครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเก็บประตูนั้นก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้นะครับโอเคครับก็ขอลากันไปก่อนสำหรับ dmc ด้วยไม่ใครไม่นที่13นะครับก็ มิชชันหน้าก็จะเป็นการไฟบอสอีกแล้วเร็วจังเลยชี้กับไอไอบอสบาบัสนี่รอกันชาติหนึ่งอะนะสำหรับมิชชันที่13ก็สวัสดีครับ